หัวหัวแอมหัวแอม
สวัสดีจ้า
มือ
นี่ก่อนไปเฮ็ดงานเฮ็ดกับข้าวให้หมู่เท่ค่ะนี่ขอเสนอ
ต้อง มือนี่
ว้าว
เมนูไข่กระทะจ้า แห้งคักฮ้อนค่ะพี่น้องหมู่แอมอาบน้ำแต่งโตแล้วแล้วว่าผมบ่แห้งค่ะพี่น้องเลยได้ใส่สามีจ้าหมู่เท่ล้างจานเก่งแล้วเรื่องเป่าผมก็เก่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะเราบอกว่าเป่าผมให้หมู่แอมเหมือนเป่าขนให้หมักน้อยๆสองตัวอยู่หลังบ้านนั่นแหละค่ะพี่น้องโอ้ยเนาะไม่เห็นยากเลยเป่าให้มันแห้งๆว่าสั่นโอเครู้เรื่องขอบคุณนะไอ้เต้า
เลิศ ให้ โอ้ โอ ทำไข่กระทะให้หมูเท่กันค่ะ ผมแห้งยัง
แห้งแล้ว
ในใจ
ใจใจ
เปิดแก๊สเฮ็ดไข่กระทะค่ะพี่น้อง ใส่เนยลงไปเลยจ้า เมนูนี้ทำง่ายเหมือนกันนะคะทุกคน ใส่เนยแล้วก็คนคนคนหอมหอมแล้วแล้วก็ใส่ไข่สองฟองไปเลยจ้าวันนี้วัตถุดิบมีไม่เยอะนะคะ มีแค่หมูยอฮอทดอกกุนเชียงหมูเท่ก็ไม่ชอบ หมูสับก็ไม่ชอบ นั่นแหละค่ะ ก็เลยได้ใส่สำนันกินอะไรก็ใส่รสจ้าพี่น้อง เธอทำอะไรเข้ากล้องด้วยวะสันโอ้ย ก็เลยได้ป้อนกันเลยค่ะมื้อนี้ตื่นเช้าเลยมีเวลาเฮ็ดกับข้าวให้หมู่เท่จ้าใจมีเมนูเสนออาหารเช้าเม่นมาเด้อจ้า นี่เลยหน้าตาป้าเป็นตาแซ่บค่ะก็มักกินซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องสามสี่อย่างใดมักแบบใดก็ใส่ลงไปเลยเด้อจ้า ด้วยพริกไทยไปเลยค่ะ แบบจุกๆแม่นอย่างดอกหูมันใหญ่ <laughs> เสร็จแล้วเสิร์ฟได้ค่ะ
ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยดิ
ว้าว ยอด อื้อหือ เอ๊ะ
อะไร
กินนะ
กินดิ
นี่ละค่ะ อาหารเช้ามื้อนี้ของเฮาสองคนเด้อมีพี่ๆคนหนึ่งมาเม่นว่าเป็นหยังคือเลาะแท้หยังบ่เฮ็ดงานติออกจากทหารแล้วติว่าซ่าอยากจะบอกว่าหนูทำหลายอย่างนะคะ ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์คลิปเพจแบรนด์เป็นของตัวเอง พี่หลายคนอาจจะได้ใช้แบรนด์ของแอมแล้วบางคนอาจจะยังบ่เคยใส่ลองเปิดใจลองใส่ดูเด้อค่ะสรุปแล้วยังไม่ได้ลาออกจากทหารนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ว่าถ้าหมู่แอมหมู่เท่มีทุกอย่างแล้วจะลาออกไหมอนาคตเราสองคนก็ยังไม่รู้ค่ะทุกคนหมู่เท่บอกว่ามีทุกอย่างก็ใช่ว่าเราจะลาออกได้ เราอยู่แบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้ก็มีความสุขมากๆแล้วค่ะ ไม่ต้องมีอะไรเยอะขออยู่กับครอบครัว กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาตื่นมาแล้วเจอหมู่เท่บ้านมีพ่อมีแม่เจอญาติพี่น้องแค่นี้แอมก็คิดว่ามีความสุขมากๆแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย